สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่เดิม ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคาประหยัดเข้าใหม่นะครับ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับ อยู่ตรงหน้าผมนี่เลย เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.5 GLS Auto ขับ 2 ปี 2014 นะครับ มาพร้อมสีขาวมุก รายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาประหยัดคันนี้นะครับ save เงินค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ราคาเท่ากับอีโคคาร์1คัน แต่ได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งไปใช้งานนะครับ คันนี้ตั้งขายเพียงแค่ราคา 459,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นรุ่น 2.5 GLS นะครับ Auto ขับ 2 ปี 2014 มาพร้อมสีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าให้มาแบบโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้เป็นหน้าพนมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัว Daytime Running Light จะมีเฉดสีแดงด้านหน้าบริวิว Diffusion ด้านหน้านะครับผม กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมหน้าพนมนะครับ สีนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆเลย สปอร์ตลงตัวในราคาย่อมเยานะครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดอย่างไรก็อัปเดตเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย มาดูรอบคันกันเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ Mitsubishi Pajero Sport ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับสำหรับรถครอบครัวที่นั่งที่เป็นในกลุ่มของตัว PPV นะครับผมเครื่องดีเซล 2,500 cc นะครับคันนี้นะครับดีเซลออโต้ขับ 2 นะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับนี่ครับล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม สวยงามน่าใช้งานนะครับตัวแม็ก นะครับคันนี้ก็ได้แม็ก17 นิ้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะนั่นจะเป็น 17 นิ้วนะ นี่ครับผมแม็ก16นะครับแม็ก16ได้แม็ก16นะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับสีเดียวกับรถเลยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยบันไดข้างก็ standard เดิมๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็นรีโมทคิ้วกันศาสตร์สีดำใส่มาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายแน่นอนนะครับคันสีน้ำตาลก็ส่งมอบไปแล้วนะฮะอย่างไวเลยนะครับเข้ามาแป๊บเดียวเองนะครับส่งมอบไปแล้วคันสีน้ำตาลเป็นตัว 2.5 GT ปี 2014 นะครับ คันนี้ก็เข้ามาใหม่ล่าสุดอีกคันหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆเลยสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้เป็นตัว 2.5 GLS นะครับผมนี่ครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ กะระยะให้คันนี้จะไม่มีกล้องถอยนะครับสำหรับตัว GLS นะครับไม่มีกล้องถอยแล้วก็ตัวรถเนี่ยได้ความเรียบร้อยมาพร้อมสีขาวมุกนะครับสภาพดีมากเลยนะครับด้านหลังก็แต่งสไตล์ท่อคู่ Diffusion ด้านหลังจะเป็นสีดำ นะครับดำคาดแดงสวยๆแบบนี้นะครับไฟถอยต่างๆนะครับสเกิร์ตรอบคัน นะครับกระจกมองหลังนะครับแล้วก็ตัว กระจกหลังเป็นตัวไล่ฝ้ามาพร้อมสปอยเลอร์นะครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับคุณผู้ชมไฟท้ายเดิมๆโรงงานเลยนะครับสวยใส กรอบคิ้วโครเมียมโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะเดิมๆสวยใสเลยนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกัน นี่ครับ ด้านในก็เป็นเบาะผ้านะครับตัว GLS จะเป็นเบาะผ้าสีเบจระบบแอร์นะครับเป็นแอร์เพดานเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็นแอร์เพดานเรียบร้อยโครงสร้างด้านหลังก็เดิมๆนะครับหัวน็อตเดิม นะครับเม็ดอาร์คต่างๆก็สวยเดิมครบหมดเลยนี่ฮะ น็อตเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆก็สวยครบหมดเลยนะครับ ระบบแอร์เพดานนะครับเพดานสวยนะครับเบาะเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับทุกแถวเลย นะครับ ภายในจะเน้นสีเบจนะครับทำให้รถดูกว้างนะครับดูสบายตาดูโล่งโปร่งดีนะครับแล้วก็มีตัวที่เก็บของสัมภาระด้านหลังด้วยนะมีกล่องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้นะครับเรียบร้อยดีนะครับ นี่ฮะท่านใดสนใจคันนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นนี้ขายดีมากครับคุณผู้ชม นะล่าสุดที่ปล่อยรีวิวตัวปี 2014 สีน้ำตาลไปก็ลูกค้าซื้อสดไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานตัวรถเป็นสี ขาวมุกนะครับคุณผู้ชมนะเป็นสีขาวมุกด้วย นะครับภายในสวยนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับเป็นเบาะผ้า นะครับแอร์เป็นแอร์เพดานเป็นแอร์ราวเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงประตูก็จะมีคิ้วนะครับสีดำนะครับเป็นดำคล้ายๆ ตารางหมากฮอสนะครับเนี่ยคล้ายๆตารางหมากรุกนะครับแล้วก็มีคิ้วโครเมียมไฟส่องสว่างนะครับไฟ welcome light ต่างๆอยู่ครบหมดกระจกก็โครงสร้างเดิมทุกบานโค้ดเดิมทุกบาน นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับใครที่สนใจหรือกลัวว่าจะไม่ทันก็สามารถจองล็อกรถไว้ได้นะครับนี่ครับทำจองไว้ได้เลย เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมาไวไปไวนะครับสีน้ำตาลลงรีวิวไปได้2วันลูกค้ามาซื้อสดรับรถกลับบ้านไปเลยนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ นี่ครับ สวยงามเกียร์ออโต้นะครับคอนโซลสวยนะครับคอนโซลก็จะเป็น two-tone นะครับสีเบจด้วยสีดำตัดไปด้วยสีเงินระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นแอร์มือบิดนะครับผม นี่ครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับแล้วก็ด้านในดูสะอาดสะอ้านดีนะครับคุณผู้ชมเพดานต่างๆสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีเป็นขุยนะครับเพดานสวยนะครับเพดานเรียบเนียนดีนะครับคุณผู้ชมเบาะต่างๆก็สภาพสมบูรณ์นะครับเบาะผ้า นะครับข้อดีของเบาะผ้าคือนั่งแล้วนุ่มสบายนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับผมแล้วก็ภายในตกแต่งเป็นสีเบจเนี่ยดูสว่างตามากๆเลยนะครับราคาย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง 459,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆใครสนใจติดต่อด่วนเลยรถสวยมากนะครับคันนี้ นะเดี๋ยววนไปดูฝั่งคนขับกัน นี่ฮะกระจกมองข้างผิวพรรณดีนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับมือจับโครเมียมนะตัวรถเนี่ยผิวพรรณดีมากนะครับเรียบๆเลยนะครับสวยๆนะครับกระจกก็โค้ดเดิมทุกบานนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจเลยว่าคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอน นะครับด้านหน้านะครับขอบคิ้วต่างๆก็อยู่ครบเลยไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวานะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ปี 14 ก็เป็นหน้าพนมเรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวไฟ daytime ให้ด้วยนะครับ LED นะครับ กันชนหน้าหลังก็จะเป็นดำนะครับขีดแดงแบบนี้นะครับ สวยงามเดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรครับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GLS Auto 2014 นะครับสีขาวมุกเข้าใหม่นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรเพื่อนๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ 095 056 6926 ครับกุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้ครับคุณผู้ชม มือจับเป็นโครเมียมเดิมๆใสๆเลยนะครับมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับ นี่ครับฝั่งคนขับนะครับแผงประตูนะก็ standard เดิมๆเลยบุผ้าเหมือนกัน แล้วก็กระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บานฝั่งคนขับนะครับ นี่ฮะ ตามรถดูกันเลขไมล์ใช้งานไปเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เลขไมล์ก็ใช้งานไปอยู่ที่ 100,000 กับอีก 5,000 โลครับคุณผู้ชมนี่ครับไมล์แท้เดิมศูนย์นะ ไมล์ 105,000 โลนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายระบบต่างๆนะครับตัวแอร์นะครับทำความเย็นได้ดีกระจกมองข้างก็พับได้ปกติเลยนะครับนี่ครับ พับได้กางได้ปกตินะครับกระจกขึ้นลงออโต้ฝั่งคนขับ1บานนะครับ นี่ครับที่เหลือก็เป็นไฟฟ้าขึ้นลงนะครับปกติเลย นะครับภายในสวยนะครับ นี่ครับเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบนี่ฮะ เขาใส่เพิ่มเติมมาให้จากเจ้าของเดิมนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับเครื่องเสียงนะฮะ นี่คอนโซลสวยนะครับภายในภายนอกสวยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับความดันลมยาง QR code ต่างๆคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 2.5 GLS ไมล์วิ่งไป 105,000 โลเองนะครับรถสวยมากคันนี้ นะฮะมาดูฝั่งขวากันนะครับ มาดูฝั่งขวาด้านหลังกันหน่อยนะครับมือจับโครเมียมเดิมใสๆเลยนะ ฝั่งขวาด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านบนนะฮะ นี่ครับ เปิดไฟด้านในให้ดูกันหน่อยภายในนั่งสบายนะครับเบาะผ้าแอร์เย็นนะครับคุณผู้ชมนี่ครับแอร์เย็นสามารถปรับ นะครับปรับ up ปรับ down ได้เลยนะครับนี่ครับปรับระดับความแรงได้โอ้เย็นเจี๊ยบเลย นี่ฮะแอร์เย็นนะครับมือจับต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคอนโซลด้านหน้าสวยนะครับคอนโซลสวยพวงมาลัยผิวพรรณดี นะครับราคาย่อมเยาด้วยคันนี้นะครับ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ 2.5 GLS นะครับ Mitsubishi Pajero Sport มาพร้อมสีขาวมุก เลขไมล์ใช้งานเพียงแสนกับอีก 5,000 โลเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะ รถสวยมากคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันสีน้ำตาลที่เพิ่งลงรีวิวก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ซื้อสดไปนะฮะลูกค้ามารับรถตั้งแต่ 2 วันแรกที่เรารีวิวไปเลยนะฮะ รถสวยนะครับ คัดเกรดให้ทุกคันเลยนะฮะเบาะต่างๆนี่ครับไม่มีขาดนะครับ มีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำเบาะแถวที่3นะครับ สภาพสวยเนียน นี่ครับสามารถพับเก็บได้เวลาไม่ได้ใช้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับผมว่ามันดูสว่างตาและดูสะอาดมากนะครับ ภายในนะคันนี้ นะครับ ได้สีเบจด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว อยากจะเอาไปใช้งานนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ไปส่งลูกไปโรงเรียน ส่งหลานไปโรงเรียนหรือว่าใช้นะครับ เข้าสวนก็ได้เพราะว่าเป็นรถยกสูงคันนี้นะฮะเดินทางไปเที่ยวไกลๆต่างจังหวัดได้เครื่องยนต์ดีเซล ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ Mitsubishi Pajero ที่สำคัญเนี่ยราคาย่อมเยาด้วยนะครับ 459,000 บาทเท่านั้นเอง คุณได้รถครอบครัว7ที่นั่งไปใช้งานในราคารถอีโคคาร์นะครับ มีบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะครับ มี service ฟรีหลังการขายให้ 3 เดือนนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับผมไม่มีจนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับ การันตีรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ครับ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับ ที่ใส่แว่นตาต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวเปิดไฟไว้นะฮะเพื่อความสว่างนะฮะ พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับนี่ครับไม่มีริ้วรอยถลอกเลย นะฮะเบาะไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมคอนโซลนะครับตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำเบรกมือเกียร์ออโต้ นะฮะระบบแอร์ต่างๆทำงานได้ปกติเลย เครื่องเสียงต่างๆ ก็ใช้งานได้ครบหมด แผงประตูทุกบานนะครับ สวยเดิมโรงงานทุกบานเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็บริเวณพื้นผิวคอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีแตกลายงา นะฮะ คอนโซลสวยเลยนะครับรถปี 14 ได้คุณภาพนะครับสภาพขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยนะฮะระบบไฟต่างๆก็ติดครบหมดนะครับระบบ ไฟแอร์หลังนะครับ park sensor ต่างๆอยู่ครบหมดเกียร์ออโต้มี shift lock ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เลขไมล์ก็ใช้งานไปเพียงแค่ 100,000 กับอีก 5,000 โลนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ 105,000 โล นะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับเฉลี่ยต่อปีถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับคันนี้ปี 14 นะแล้วก็เพดานเนี่ยสวยสะอาดมากนะครับไฟต่างๆก็ติดครบหมดช่องแอร์ต่างๆอยู่ครบทุกช่องเลยนะเพดานสวยสะอาดนะครับไม่มีรอยขีดเขียนเลอะเทอะเปื้อนอะไรเลยนะครับก็ถือว่าผิวพรรณดีมากด้านในเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากมือจับต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับไม่มีชำรุดนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสวยงามนะครับบริเวณเฟรมต่างๆนะครับรอบคันเนี่ยภายในนะสวยเลยนะครับ นี่ครับวนให้ดูรอบคันกันดูนะฮะเฟรมต่างๆนะครับบริเวณขอบคิ้วนะครับบานประตูต่างๆสวยงามนะครับสาย belt ต่างๆก็อยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ด้วยนะฮะสปานะครับ ขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่นะครับลงแว็กสปาให้ใหม่นะครับภายในภายนอกแล้วก็ดูแลเรื่องระบบไฟระบบแอร์ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยครับคุณผู้ชม คันนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับนี่ฮะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.5 GLS นะครับคันนี้ปี 2014 แท้ราคาเพียง 459,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ใช้งานไป 100,000 กับอีก 5,000 โลครับเพื่อนๆนี่ครับมาอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันนะฮะนี่ฮะ นี่สวยๆเลยกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับแอร์เย็นเครื่องทำงานปกตินะครับระบบต่างๆสมบูรณ์ นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันหน่อยครับ นะปิดไฟก่อนนะโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันต่อนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับด้านล่างนะครับเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็มีที่เปิดกระโปรงหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันเป็นดีเซลนะครับผู้ชมนะพาไปดูฝาถังน้ำมันกันก่อนนะ เดี๋ยวดูไฟหน้ากันด้วยเปิดไฟหน้าให้โชว์กันเลยนะครับ นี่ครับมาดูไฟหน้าไฟท้ายต่างๆกันติดครบหมดไหมนะครับนี่ฮะ ไฟด้านหลังนะครับไฟท้ายด้านขวาติดนะครับไฟสองป้าย นะไฟสองป้ายทะเบียนติดครบหมดนะครับเนี่ยครับซ้ายขวาติดครบหมด นะครับ นี่ครับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายตัวไฟจะหลอดขาดหนึ่งดวงนะจะใส่ให้ดวงนี้ดวงใหญ่ นะครับ นี่ครับให้ดูกันความเรียบร้อยส่วนผิวพรรณภายนอกดีมากนะครับคุณผู้ชมสวย นะครับ นี่ครับรายละเอียดก็ตามที่รีวิวเลยนะฮะทุกอย่าง นะครับคุณผู้ชมฝาถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นเชื้อเพลิงดีเซล นี่ครับรองรับ B7 นะครับฝาถังน้ำมันเดิมโรงงานเลยนะฮะดีเซลนี่ครับฝาถังเรียบร้อยดีมากนะครับคุณผู้ชม ดีเซลนะคันนี้นี่ครับ ผิวพรรณดี นะครับมาดูไฟหน้ากันหน่อยนะครับคุณผู้ชม ไฟหน้านะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ซ้ายขวา นะครับโปรเจคเตอร์ซ้ายขวานะไฟหน้ารู้สึกว่าตัวโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่หลอดให้นะครับไฟไม่ติดนะเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราเช็คความเรียบร้อยให้ส่วนไฟตัดหมอกติดครบหมดเลยซ้ายขวา ไฟหรี่ติดครบหมดนะครับมีไฟโปรเจคเตอร์ด้านขวาไม่ติดนะส่วนไฟ daytime ก็ติดนะนี่ครับ ไฟ daytime เห็นไหมฮะ ครับไฟ daytime ไฟ daytime ติดหมดนะนี่ครับผม นะครับเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรก่อนส่งมอบเราเช็ค final ให้ทีคันนี้รับประกันรถสวย ไปดูห้องเครื่องกันครับ นะครับมาชมรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องกันด้านหน้าในตัวโครเมียมต่างๆตัวไฟเนี่ยใสมากนะครับส่วนไฟตรงไหนที่ไม่ติดเดี๋ยวเราเช็คให้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรดีเซลเกียร์ออโต้ขับ2นะครับเครื่องใสๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดใสๆนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวเครื่องนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มซีลเครื่องไม่เยิ้มนะครับ นี่ครับเครื่องเดิมๆเลยใสๆนะครับปั๊มเบรกต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงในกระโปรงเดิมโรงงานนะฮะ นี่ครับฝาโปรงเดิมโรงงานแผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบหมดเลยรายละเอียดตัวคานหน้าต่างๆนะครับหม้อน้ำต่างๆก็เดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับตัวเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซล นี่ครับโครงสร้างเครื่องยนต์นะฮะด้านหน้า นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับเพื่อนๆใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับหน้าพนม 2014 นะครับรุ่น 2.5 GLS Mitsubishi Pajero Sport รถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาประหยัดนะครับได้สีขาวด้วยนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยในราคาเพียง 459,000 บาทเลขไมล์วิ่งไป 100,000 กับอีก 5,000 โลเท่านั้นสนใจคันนี้รีบด่วนเลยนะฮะคันสีน้ำตาลไปแล้วนะครับผมที่รีวิวไปเมื่อ 2-3 วันก่อนก็ส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อสดส่วนคันนี้ใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์อย่างไรก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 095-0566926 นะครับ วันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมมาตลอดนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ สามารถกด Subscribe และกดติดตามไว้ได้นะครับ มีอัปเดตรถสวยๆเข้ามาใหม่ทุกวันนะครับ ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A วันนี้ขอลาไปก่อน ใครสนใจคันนี้เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ